เรียบร้อยมาหากูยี่ปลายแล้วไม่พร้อม ไม่พร้อมทุกคน มัวแต่จะ spy เนี่ย โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีรับสู่ Petechee Channel นะ เราอยู่ห้องพี่ไทเทที่มีพี่ พี พี เอส เหมือนเดิมนะ แล้วมีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดนะครับห้องนี้ เราทำอะไรไม่ได้เลยขนาดได้ฟาร์มเต็มที่แล้วอ่ะ แต่สู้ไม่ได้จริงครับ สู้ไม่ได้เลยสักนิดหนึ่งครับผม เฮ้ย ข้างบ้านเราเป็นพี่ไทเทอะ ข้างบ้านเราเป็นพี่ไทเทนะครับ เราสร้างมาข้างหน้าเยอะไปหน่อยนะเนี่ย โอ้ เปิด map สวยงามครับ เอารถแรกแตกแล้ว ก็จะเอากลับบ้าน มา เกมนี้เราต้องพยายามหน่อย เฮ้ย ไม่แตก พี่เบสสีอะไรอ่ะ เวนอม สีน้ำเขียวนะ สีเขียว ต้องระวังเอาไว้ มา เก็บกล่องครับ เมื่อกี้ไม่ค่อยเจอกล่องเลยเกมแล้ว อ่ะแล้วพี่แล้วพี่ไทเทจะมาจ่อบ้านผมทำไม เก็บกล่องเก็บกล่อง เดี๋ยวนั้นเราไม่มีนั่นโปป้าเลยอะ เราจะขนส่งสปายไม่ได้นะ ผมว่าสปายน่าจะสีส้มนะตอนนี้ ดูดีสุด เดี๋ยวนั้นเมื่อกี้มันไม่ใช่สปายบ้างนี่มา บางอัน เริ่มมั่วแล้วทุกคน เอ้า ยิงเราทำไมเนี่ย ไม่เทเทไม่ใช่ข้างบ้านเราดีกว่า ข้างบ้านเราสีชมพู พี่เทเทอยู่นู่น โอ้ไปสปายยากแล้วอย่างงี้ โอ้เราโดนยิงอยู่เลย โอ้เมื่อกี้จะไป spy ได้อยู่แล้วพี่เดเทมาขวาง เอาพี่เดเทเขาจะมาจัดที่ พี พี เอส นะ แค้นกันมาแต่หลายเกม พี่เด นิวเคลียร์ผมทำไมเนี่ย โอ้ย ไป spy ไหวปะวะ นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ ไม่รู้จะตายหมดป่ะนะ spy อะ หมดนะ เกลี้ยงครับ spy โอ้ยถังรถถังผมน้อยว่ะ ออกแต่อะไรก็ไม่รู้ เรียบร้อยมาหากูยี่ปายแล้วไม่พร้อม ไม่พร้อมทุกคน มัวแต่จะ spy เนี่ย อย่ามา ยังไม่ทำอะไรให้เลย โอ้แล้วมันมีฐานแม่อันเดียวด้วยตอนเนี้ย สร้างไม่ได้อีก เขาจะ spy เราเว้ย ไปอโพคาลิปไปไปย้อนเขาดีกว่า ยากอยู่อ่ะเอาจริง อืมก่อนจะไปเอา spy ได้อยู่อะเฮ้ยแต่ฐานแม่เรา ชิบหายแล้วไม่มีอะไรภาคพื้นดินแล้วอะดิ เราเอาเข้าไปบ้านเขาไง โอ้จบเลยเล่นน้อยคอยนานมีแต่โบ๊ะบะ โอ้เล่นน้อยคอยนานครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ทำอะไรวะเกมนี้เละเทะครับทุกคน โอ้โดนเกมเร็วนะ เดี๋ยวผมเอาเกมนี้ไปลงเกมอื่นแล้วกันครับ จี จี โอเคครับแล้วเจอใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันด้วย เละเทะ